คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ฟังนะไม่จะไปฟังเอาบาวเลอร์ทำเฮียอะไรบาวเลอร์อย่างกากเลย
เอาก็น้องมันอยากได้ไง
ซื้อบอลเลอร์ไม่ซื้อกบวะกบไปเลย
โอ้พี่
ยังกากเลย
รถกบสภาพเงินตอนนี้มีอยู่800,000
พี่มีใครแบบเล่น story นี้แล้วแบบไม่โดนอุ้มเอ๋อปะมีปะ
นี่พี่น้อง
มีผมไม่โดนเอ๋อ
โคตรปากเลขอะไรพี่เกตผมเห็นขึ้นชื่อกันอยู่นะ
กูไม่มีใครเอากูลง
สมมติเขาไปอย่าเพิ่งลงรีบลงรถนะดูเล่นกับเวลานะ ให้วงมันขึ้นอ่ะ แล้วระวังโดนเขายิงตกรถด้วยนะ
เอ้ยรถมาเยอะนะ แก๊งอะไรอ่ะ
ระวังโดนยิงตกรถนะถ้าเขาไปถึงอ่ะ ก็ระวังเขาวาง
มอไซค์มึงแอบ
ด้วยระวังเขาวางขับมาตรงเราระวัง EMP ดู
รถกบนี่รถเขานั่นแหละไอ้ที่เขามา
แบ็คขึ้นรถดิเด้
จอดนิ่งๆได้ปะ
โอ้กูบอกรู้ความไหม
จอด
มันยิงมึงลองโดนยิง
จอดอย่างนี้อย่าจอดอย่างนี้โดนยิง
โดนยิงก็ปล่อยไปนะไอ้ถ้าใครตกอ่ะไม่ต้องยังไม่ต้องลงดูเวลาดี
7เหรอแปลว่าต้องลงเท่าไหร่วะ
ๆต้องลงประมาณ06อ่ะ06ต้องลงไปไฟในวงเลย
เขาลงเยอะแล้วพี่เขาลงเยอะ
เจ็บ
รถขึ้นอ่ะ
ช่วยหน่อยได้ไหมพี่ ไปลูกเขาไหม
ไม่ต้องหรอก
ต้องเล่นลูกเราเล่นลูกเรา
เอ้ยมาเด้มึงขับมาใกล้วงเด้
ใกล้วงนะอย่าลงห่างไปใกล้วงแล้วก็ลงเล่นในวงเลย
มาลงยัง
มึงขับมาใกล้วงดิมึงขับมึงวนมาใกล้วงดิวงมาฝั่งที่เขาลงเนี่ย
มา
เอามาลงไปเลย
ยิง ขัดตัวนอกวงยิงขัดตัวนอก
ยิงมายิงมายิงมายิงกลับแล้วยิงยิงเลยยิงยิงยิงมาเลยยิงยิงออกไปยิงออกไป
เฮ้ยมึง
รอยิงนะ
ตายตาย เบิร์ดดิเบิร์ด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 ดีเบิร์ดดีเบิร์ดดีเบิร์ดดี
ตาย
ตายตาย
ทีน้องที
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนก่อนพี่ผมล้มพี่แป๊บนึงผมล้ม เบิร์ดผมได้พี่เบิร์ดผมได้
ให้หนึ่งให้เล่นไปเล่นไป
ไปเลยเพื่อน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 ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนไปเลยเพื่อนนะเลย
ชุบมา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 
เบิร์ดเดียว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 
เกิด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 
ชุบให้ชุบให้ชุบให้กลับไปเล่นกลับไปเล่นกลับไปเล่นกลางกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางปิดชุบนี้ปิดชุบตรงนี้ให้หมดปิดชุบตรงนี้ให้หมด ชุบอยู่ชุบอยู่พี่ชุบอยู่แคนกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลาง
ทีบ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 
มาเรียกข้างหน้าหน่อยดิมาเรียกข้างหน้า
ต่อไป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 
มันก็นั่นมา
ไหวไหวไหวเล่นไป
ดันขึ้นมาดิเกียร์ดันขึ้นมาดิ
ไหวเล่นไป
ขึ้นมาดิ
ตีไปตีไป
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
โอ้เพื่อนตีเพื่อนอีก
ตีหมดโฮมตีหมดโฮมตีหมด
เพื่อนด้วยชุบ เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบ
เฮ้ยเขาเลยชุบเขาเลยชุบเขาเลยชุบ
ไอเดือนอย่าบอกนะไอดีหมด อย่าบอกนะ
ดูชุบดิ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 
ไม่ดูรอบนอก
ตาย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 ตรงนี้ตาย
ยืนดิค่อยๆปิดไปค่อยๆปิดไปเพื่อนค่อยๆปิดไป
ชุบหน่อยปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อย
ใจอยู่ข้างนอกไอ้เก็บคนนึงนี่ไปเก็บคนนึงนี่ไปเก็บคนนึงป้าป้า
ชุบก่อนอย่าห่วงเล่นเคสชุบก่อนอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นชุบก่อน
ตาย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 
ไม่ชุบฟ้าหัวเล่นไปเลย
เอาไม้หมดเอาไม้หมดเอาไม้หมด
ตาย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 
อุ้ยโทษพี่
ขอไฟหน่อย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 
ไหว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 จัดไหว
ไหวแล้วขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
ไหวจัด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 เลยไหวจัดเลยไหวจัดเลยตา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 ยไหวแล้วไหวแล้ว
ตายช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเอดีหมดเอดีหมดชุบหน่อยชุบหน่อย
ขอพูดนะหนูหนูหนูขอพูดนะ
ไหวแล้ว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 ไหวชิวเลยไหวชิวไหวชิวไหวชิวไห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 ว โอ้ตายตาย โอ้ตายตายโอ้ไหวชิวเลยไหวชิวชิวตาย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 โอ้ไหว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 
เฮ้ยชื่อก็ปิดเลย
สวยครับสวยครับสวยครับ
พอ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 
แทงได้แทงได้แทงได้
ไปจบแล้ว
มันมีคูดาวอยู่แทงได้1 นาที1 นาที
ลูกค้ายแทงไม่ได้แล้วลูกค้ายหมดแล้ว จบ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 พอพอพอ
ตัวไหนมันยิงกูรถเมื่อกี้
ไปส่งพาหน่อยไปส่งพาหน่อย
ไปคุยยิงสะพานหน่อยตอนยิงรถอ่ะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมมึงไม่ตอบกูไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเชียว
ผมเริ่ม
เดี๋ยวเชียวดูไหมดูไหม
มันไม่มีศพเอ้ยมันมีดีผมต้นหมดเลยเสีย ลืมคิด
ดิเอดีผมหมดแล้วนะ
โหลพี่ใครติดผิดป้าติดผิดป้ามีใครติดผิดป้าใครติดผิดเด้งได้ป้าจะได้ไม่ชุบ
อ๋อ
โ
หลติดพิษไหมเนี่ยพี่ อันนี้พี่หม่องพี่ตังกวยเนี่ย
อะไรนะ
ติดพิษไหมเนี่ยพี่
ไม่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ทำไมเราน้อยอย่างวะ
โหล
ฮัลโหล
ใคร
พี่เลียวพี่ โทษเลยพี่ผมไม่นี่ผมไม่ได้เซตไอ้นี่ไว้เอดี
ใคร
มีด้วยเหรอ
มีคนอยู่บนรถด้วยเหรอ
ใครยิงบนรถอะไรของมันวะ
มั่ว
แป๊บนึงเรื่องอะไร
ผมมีอยู่2 นัดอ่ะ
ไม่มีคนอยู่รถไม่มี
ติดพิษไหมพี่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
เอาไงพี่ให้ผม
ไอ้มีคลิปอยู่ว่าไอ้ที่มัน
ทำอะไรอ่ะอ๋อเชิญฉีดยา ไม่มีอะไรไม่มี ชุบเลยก็ได้ เราบอกมาเลย
มันติดพิษพี่
เรียกพี่ไปด้วยเร็ว เรียกพี่ไปด้วย เรียกพี่ไปด้วยเร็ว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 พี่ไปด้วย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 
มันเล้าเสียเลยเฮียแม่งบัฟเสียเลยไอ้เบอร์เฮียเนี่ย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ